สวัสดีค่ะ เซลตักจากจิ้นโฮมนะคะ วันนี้เซลตักออกมาจัดบูธนะคะ ให้กับกระเบื้องโซซุโก้นะคะ เปิดประเด็นคือลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกลายนะคะฟรีเต็มกล่องทุกลายนะคะ ไม่ใช่เศษกระเบื้องนะคะ เต็มกล่องค่ะ ลดทุกลาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อรายการสินค้านะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นกระเบื้องโซซุโก้เหมือนกันนะคะ ลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะเอชชนน้องเชิญชมด้านหลังได้เลยนะคะ เป็นแผ่นฝ้านะคะ หกสิบคูณหกสิบ นะคะ ดูด้านหลังนะคะ อย่างแบบนี้เลยนะคะ ใหม่ค่ะ อยู่ในกล่องค่ะ ราคา ยี่สิบบาทต่อแผ่นเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเป็นตัวด้านนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบนี้เลยค่ะ อยู่ในกล่องกับมีแบบไม่อยู่ในกล่องนะคะ เราจัดให้ในราคาโปรพิเศษเลยค่ะ แผ่นละสิบบาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า ลดราคาอย่างแรงเลยค่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีหลอดไฟฟ้านะคะ ไว้สำหรับไล่ยุงนะคะ คนที่เลี้ยงสัตว์นะคะ งัว หมู เป็ดไก่นะคะ สามารถใช้หลอดไฟตัวนี้ได้นะคะ เพื่อไล่ยุงให้กับสัตว์ของท่านค่ะ คิ้วบันไดนะคะ ตัวอย่างดีค่ะ แข็งแรงทนทานฟังเสียงได้เลยค่ะป๊อกป๊อกค่ะ งานบุญงานกฐินนะคะ วัดใดที่มีงานบุญงานกฐินนะคะ ตัวนี้ก็จัดเซลล์เหมือนกันค่ะ ลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะจะลืมมาเลือกสีได้เลยนะคะ ฟ้าเหลืองแดงชมพูขาวเขียวค่ะด้านส่วนตัวทางด้านนี้นะคะ เป็นชุดสายฉีดชำระค่ะ ลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ตัวนี้นะคะเป็นชุดฝักบัวค่ะ ลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ เราเอาออกมาจัดโปรครั้งแรกเลยนะคะ ชุดโซลาร์เซลล์รายราคาประหยัด ลดเพิ่มไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนชั้นกระเบื้องนี้นะคะเคาะให้ดูเลยค่ะ ดังเกาะๆนะคะ เช็ดน้ำได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ความถ้วยความจานนะคะนำไปตั้งเตาแก๊สนะคะ รับรองได้ค่ะ ไม่มี ตกแตกแน่นอนค่ะ เพราะแข็งแรงทนทานนะคะ เรามีชั้น ทั้งสามชั้นและสี่ชั้นนะคะ ตัวนี้เราก็มาจัดโปรโมชั่นให้นะคะ ลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะวันนี้นะคะ เราเริ่มจัดบูธตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ สองห้าหกเจ็ด เป็นสินค้าลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยากเรียนเชิญให้ทุกท่านนะคะ ลองเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ